มาแล้วรอบนี้แรงพายุฤดูร้อนแรกแห่งปี 68 เริ่มแล้ววันนี้ฝนฟ้าคะนอง พายุฤดูร้อน 6-8 มีนาคมนี้พยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับจังหวาตภัย อุทกภัยพยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุงพยาชัยทาง Facebook ประจำวันอาทิตย์ที่ 2 มีนาคมในช่วงเย็น คืนนี้แอดมินจะพามาดูและติดตามพื้นที่เสี่ยงฝนในคืนนี้รวมถึงในอีก 15 วันล่วงหน้าจากผอ.สมควรต้นจานรวมถึงแนวโน้มสภาพอากาศและในด้านของอากาศร้อนและฝนพายุฤดูร้อนชุดต่อไปจะเป็นเช่นไรกันบ้างเดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังในด้านของข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับในช่วงนี้ 2-5 มีนาคมบริเวณพื้นที่ประเทศไทยจะมีเมฆน้อยแสงแดดส่งตรงมาได้ดีนะครับจะทำให้อุณหภูมิเริ่มเพิ่มสูงขึ้นในตอนกลางวันอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ 35 จนถึง 38 องศา ยกเว้นในบางพื้นที่นะครับอาจจะมีอยู่ที่ 39-40 องศาอย่างที่แอดมินได้ไล่เลียงข่าวในช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะครับ ดังนั้นนะครับออกจากบ้านต้องพกร่มทุกครั้งกันแดดนะครับและผู้ที่ทำงานกลางแดดเป็นเวลานานอาจจะต้องเฝ้าระวังในด้านของโรคลมแดดหรือฮีทสโตรกได้นะครับ ในด้านของฝนฟ้าคะนองก็จะมีเกิดขึ้นบ้างในบางพื้นที่นะครับแต่ก็เป็นบางจุดเนื่องจากหย่อมความร้อนปกคลุมในช่วงนี้จึงทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนนะครับรวมถึงมีลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดนำความชื้นเข้ามาได้บางส่วนก็ทำให้เกิดฝนได้นะครับแต่ก็เป็นจุดเล็กๆอยู่นะครับเฝ้าระวังบริเวณพื้นที่อีสานทางตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลนะครับโดยเฉพาะในช่วงบ่ายจนถึงค่ำที่มีปัจจัยของฝนเกิดขึ้นได้ช่วงนี้ทิศทางลมมีความแปรปรวนภาคเหนือด้านตะวันตกและตะวันตกเฉียงเหนือ โดยจะมีลมพัดจากบริเวณพื้นที่ฝั่งเมียนมาเข้ามาปกคลุมด้านตะวันตกของประเทศไทย ส่วนภาคใต้ช่วงนี้ฝนลดลงนะครับแต่ก็ยังคงมีฝนบางแห่งและคลื่นลมก็อ่อนกำลังลงเช่นกันนะครับหลังจากนั้นนะครับในช่วงวันที่ 6-8 มีนาคมลมจะเปลี่ยนทิศอีกครั้งนะครับเนื่องจากมีมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางแผ่ลงมาประทะแผ่ลงมาปกคลุมด้านตะวันออกของอีสานนะครับทำให้ลมตะวันออกลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมอีกรอบหนึ่งทำให้มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นลักษณะของฝนฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงเกิดขึ้นในระยะแรกนะครับบริเวณภาคอีสานทางตอนล่างภาคกลางทางตอนล่างภาคตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑล พี่น้องเกษตรกรเฝ้าระวังความเสียหายต่อพืชผลทางการเกษตรที่กำลังจะเก็บเกี่ยวนะครับในช่วงนี้หลังจากนั้น 9-16 มีนาคมยังคงมีฝนบ้างบางพื้นที่มวลอากาศเย็นมหาสมุทรแปซิฟิกปกคลุมทำให้ลมตะวันออกพัดปกคลุมประเทศไทยมีกำลังปานกลางภาคใต้จะมีฝนเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลางอาจจะมีฝนตกหนักเข้ามาได้บางพื้นที่ ซึ่งฤดูร้อนในปีนี้คาดว่าจะไม่ร้อนแรงเหมือนปีที่แล้วนะครับ เนื่องจากจะมีพายุฤดูร้อนเข้ามาสลับในบางวัน ข้อมูลอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ติดตามการอัปเดตพยากรณ์อากาศกันอย่างใกล้ชิดในทุกวันนะครับ โมเดลเปลี่ยนแปลงได้ตามข้อมูลที่นำเข้ามาใหม่ในทุกๆวันนะครับ ส่วนฝนในคืนนี้อาจจะมีเข้ามาได้บางพื้นที่นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ ก็จะมีเป็นบางจุดบางพื้นที่ ภาคเหนือก็จะมีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ฝั่งตะวันตกของภาค ภาคอีสานก็จะเน้นฝั่งล่างๆนะครับ ส่วนภาคกลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑลก็จะมีฝั่งล่างๆด้วยเช่นกันนะครับ ภาคตะวันออกบริเวณพื้นที่นครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ ที่ประจวบคีรีขันธ์ ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ตรัง และสตูลนะครับเฝ้าระวังฝนฟ้าคะนองบางจุดบางพื้นที่ ต่อไปจะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในคืนนี้ถึงวันพรุ่งนี้ 2-3 มีนาคม 2568 นะครับ ในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้า ประเทศไทยตอนบนจะมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยทั่วไปนะครับ ร้อนจัดในบางพื้นที่ บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ เนื่องจากบริเวณความกดอากาศต่ำจากความร้อนปกคลุมไทยตอนบน ในขณะที่มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมบริเวณดังกล่าว ดังนั้นขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลรักษาสุขภาพ และหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งเป็นเวลานาน เนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนสำหรับลมตะวันออกกำลังอ่อนปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้ และทะเลอันดามัน ดังนั้นจึงทำให้ภาคใต้ในช่วงนี้ฝนน้อยลงนะครับ ต่อไปแอดมินจะพาไปดูในด้านของการพยากรณ์อากาศบริเวณพื้นที่ภาคต่างๆนะครับ ภาคเหนืออากาศร้อนถึงร้อนจัดในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ ส่วนมากทางตะวันตกของภาค อุณหภูมิต่ำสุด 17-26 องศา และสูงสุด 35-40 องศาจากลมใต้ ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนถึงร้อนจัดในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 20-25 องศา และสูงสุด 38-40 องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง อากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ ส่วนมากตอนล่างของภาค อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา และสูงสุด 37-39 องศาจากลมใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกรวมทั้งชายฝั่ง อากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ลมกระโชกแรงบางพื้นที่ ส่วนมากนครนายก ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศา และสูงสุด 33-38 องศา จากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลอากาศร้อนในตอนกลางวัน ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 อุณหภูมิต่ำสุด 26-28 องศา และสูงสุด 34-38 องศาจากลมใต้ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ส่วนมากบริเวณประจวบคีรีขันธ์ ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศา และสูงสุด 32-35 องศา จากลมตะวันออก ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ส่วนมากจังหวัดตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศา และสูงสุด 33-35 องศา จากลมตะวันออก ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ดังนั้นขอให้ทุกท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ